อี6บทที่14ถึงบทที่16ปัตติทานคาถาเทวตาอายุชนคาถาและสมังคราคาถาญาเดวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรอุโทิคเรตหิงตหิงตาธรรมทาธาเนนภวันเตปูชิตาโสทิงกรุนเตทวิหารมันดาเร เผลอสมัชฌานวกาจพิกขาวสารามิการทานปติอุปัสการขามาเจเดศานิขามาจอิสราสัปปะนภูตาสุขิตาพวันตุเตชราพุชานเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทชาตาอัตตวปปาติกาเนียนิกังธรรมมวรังปฏิเจเทสัพเพปิทุกัดสักัต ล้นตุสังขยังทาตุจิรังสตังธทมโมทำมัถราจัมปุคคลาสังโฆหูตุสมาโควะอัตธาจาอิตายจาอัมเหระขันตุสัมธทมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนวุติงสัมปาปเนยามะธทมเมอริยาปเวทิตาปสัสนนาหตุสัพเพปิปานิโน อุตสาสเนสัมมาทารังพเวชฉันโตกาเรเดโวะปวสตุวุลทิภาวายัสตตานังสมิททังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัตตารสังนิจังรักขันติอุตตังเอวังธรรมเมนราชาโนประชังรักขันตุสัพพดา Tukapata, janit tukap, payapata, janim paya, soka janit hontu, sape, pipa, nino, ertuata, caamhehe, sampatang punja sampatang, sape, dewa, numur, ntu, sapa, sampati, sitia, danang la, kantu, satay, silang, la, kantu, sapada, อาวณนาพิลตตาหุทุขะชั้นตุเดวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนาลาขันพันธามิสาะปโสโอตุสัพพังสุมังขลังละขันทุสพพเดวตาสัพพุทธารุปาวนาสสทิหตุนิลันตลัง โอตทุกุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพปะเดี๋วตาสัพพะทำมานุภาเวนโสุทิหุนตุนิลันตลังโอตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพปะเดี๋วตาสัพพะสังฆานูเอาเณนโสุทิหุนตุนิลันตลังจบอีพีหกโดยแพรมิตา อาหารสุขิตโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโกโหวมิปราจากความทุกอเวโลโหมิปราจากเวรอัพยาปโชโหมิปราจักอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขียาตานังปร,ริหาลามิมีความสุขการสุขใจรักษาตนให้คนจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสั์ทังหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่จบตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอเวลาหุองตุจงเป็นสุขเป็นสุขเขถิดจะได้เวียนแก่กันและกันเลย อัปยาปชามหัตุจงบ็นสุปบรสุเถิดจะได้ไม่เปี่ยนกันและกันเลยอันนี้ข้ามหัตุจงบรสุปบรสุปเถิดจะได้มีความถุกกายถูกใจเลยสุขีอัตานังปัญหารันตุมีความสุขกายใจรักษาตนให้คนจัดตัวไปท้งสิ้นเถิดอีทางมีมาตาอะตานังมหัตุสุกิตามหตุมาตาอัตโลเอาส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของเจ้าขอให้มารดาบิดาของเจ้ามีความสุข อี่ทางมีญาตินางโหตุสกตังหตุยะตาโยเพรส่บุญนีจงสมเด็จแก่ญาติทางไล่ของพระเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของพระเจ้ามีความสุขอี่ทางมีครูปัจจายาเชยัโหตุสุิตาโหตุครูปัจจายาชิกยาเพรส่บุญนีจงสมเด็จแก่ครูปัจจายอาจารย์ของเจ้าขอให้ครูปัจจายอาจารย์ของเจ้ามีความสุขทางมีสพวพเทวานังโหตุสุิตาโหตุสภเพเทวาเพรส่บุญนีจงสมเด็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทังสัพเพปตานังหวตุสิกิตาหัวตุสัพเพเปตาเพราะสวดม์นี้จงสมิดแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเวรีนังหวตุสิกิตาหัวตุสัพเพเวรีเพราะสวดม์นี้จงสมิดแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังหวตุสิกิตาหัวตุสัพเพสัตตาเพราะสวดมนนีจงสมิดแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหหลาาายงงคมมีววสุขทัั่นน้กเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดจนครอบตัวให้ผลจากทุกไปทั้งปวงจลเลินทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดาเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว รดอมวยครให้แก่วตัตถุมงคลปิดตายยอดเสฐีเหร้ยงยอดเสรีฐีไหวครู68แปดรอจนวตัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระพริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเถิดสาธุ